สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผมเป็นกีตาร์ประกอบนะครับเป็นไม่ใช่กีตาร์ประกอบนะครับตัวนี้นะครับเป็น ปิกอัพกีตาร์ Stratocaster นะครับเป็นแบรนด์นี่นะครับยี่ห้อ Phoenix นะครับ ยี่ห้อ Phoenix นะครับก็คือ PHX นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์เก่าแก่นะครับคือแบรนด์เก่าแก่มานานแล้วนะครับผมขายมานานแล้วนะครับนี่ครับหัวก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับจะมีโลโก้ที่เป็นเคลือบอย่างดีนะครับแล้วก็มีรูปนกตรงนี้นะครับนะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลูกบิดประมาณนี้นะครับลูกบิดของมันเลยนะครับจะมีตัวหนึ่งที่เปลี่ยนมานะครับมีตัวแรกที่เปลี่ยนนะครับที่เหลือของมันหมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ body เป็นสีขาวแบบขาวเลยนะฮะขาวจั๊วะนะครับผมแล้วก็ pickguard ก็จะเป็นแบบวินเทจหน่อยอันนี้ผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มันเพิ่มมีความวินเทจขึ้นนะครับแล้วก็ knob เป็น knob ดำนะครับ selector ดำนะครับผมที่เหลือก็เป็น saddle มาตรฐานปกตินะครับด้านหลังนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็เพจก็จะเป็นคำว่า Phoenix นะครับ <coughs> สวยงาม body เป็น น่าเป็นไม้แท้นะครับเป็นไม้แท้ที่ เกรดโอเคอยู่นะครับใช้ได้เลยนะครับผมก็ตัวนี้เป็นคอขาวด้วยนะครับคอขาวหมดเลยนะครับสวยงามนะดูมีความแบบ หล่อแล้วก็วินเทจดีนะฮะ แต่จะมีความแอบซิ่งๆหน่อยนะครับใส่เพิ่มเข้าไปนะครับก็คือเป็นประกอบ เพิ่มเข้าไปด้วยตกแต่งเพิ่มเข้าไปให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับเสียงเนี่ยก็จะมีความใสใสเด้งนะครับแล้วก็มีความที่เล่นเสียงแตกโอเคนะครับเล่นเสียงแตกโอเคเลยปิกอัพนะครับผม เดี๋ยวมาลองกันที่ตัว bridge ก่อนเลยนะครับตัว bridge ก็เป็น single coil นะครับเป็นซิงซิงซิงหมดเลยนะ เสียงก็ค่อนข้างใสแล้วก็หนาดีนะครับไม่บางเลยนะฮะเสียง ชัดเจนมากๆนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเป็นแก๊กผสมนะระหว่าง bridge กับ middle นะครับผม แก๊กที่2ก็จะมีความเด้งๆเพิ่มขึ้นมา ตัว middle นะครับผม ตัว middle ผสมกับ neck นะครับ แก๊กนี้ผมชอบมากนะครับ มีความใสสว่างแล้วมี sound แบบ sound เป็น sound ที่ใช่เลยนะ มีความแบบเด้งทะแวงดีนะ ตัว neck นะครับ ตัวนี้ก็เสียงสไตล์ Strat ที่แท้จริงนะ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองเป็นเสียงแตกนะครับคร่าวๆนะ ก็ถ้าเป็นเสียงแตกเนี่ย ถ้าเป็นเสียงแตก distortion เนี่ยครับ ปิกอัพที่เป็น single coil เนี่ยมันก็จะจี่นะครับ จะจี่ค่อนข้างแรงนะครับ ปกติเลยนะ ไม่ใช่ว่ากีตาร์เสียงนะครับ จี่นี่คือมาตรฐานปกติเรียกว่ามาตรฐานของ single coil เลยนะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ เป็นเสียงแตกนะครับ gain อยู่ประมาณ 10 โมง โอเคนะครับ ต่อมาเป็นตัว middle นะครับผม ต่อมาตัว neck นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ เล่นง่ายนะครับ เพราะว่า touching ต่ำนะครับ แล้วก็เสียงนี่ก็คือได้มาตรฐานของกีตาร์เลยนะครับ ก็ได้มาตรฐานกีตาร์ตั้งแต่ที่ดีเลยนะฮะไม่ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ประกอบมาไม่แพงมากนะครับแบบ ตามสไตล์ของมันด้วยนะครับ หัวเป็นหัวโตนะครับ ทรงหัวโตนะครับ แล้วคอเคลือบอย่างดีนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ หล่อนะ สีหล่อนะครับผม